ความคิดดีแต่ไม่ยอมลงมือทำก็ไร้ซึ่งความหมาย ความคิดดีแต่ทำไม่ได้ก็ไร้ซึ่งประโยชน์ ทุกการกระทำย่อมมีครั้งแรกเสมอ อย่าคิดว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ ก้าวแรกมันอาจจะยาก แต่ก้าวต่อๆ ไปมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ ก่อนอื่น เริ่มก้าวแรกให้ได้ก่อน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า จึงอย่าหวังพึ่งแต่คนอื่น คนเรามันต้องรู้จักพึ่งตัวเองก่อน ถ้าเรามัวแต่สนใจว่าคนอื่นจะเห็นเราเป็นอย่างไร เราจะไม่มีวันเห็นเราเป็นเรา ไม่สำคัญหรอกว่าตอนคุณรวย คุณจะอยู่กับใคร แต่ที่สำคัญคือตอนที่คุณไม่มีอะไร ใครยังอยู่กับคุณ หากชีวิตมนุษย์มันจะเรียบง่าย คงไม่เริ่มต้นด้วยการร้องไห้เมื่อลืมตาดูโลก การเสียใจเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าเสียใจเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะจะกลายเป็นเสียเวลา เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้า โปรดอย่าหันมองกลับหลังอย่างเสียดาย มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมาย แต่ทรายก็เล็กแค่นิดเดียว